สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนิเคอิเช้า VIP แล้วก็นิเคอิบ่าย VIP นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลของวันที่ ยี่สิบหก เดือน สิบเอ็ด พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อน ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับ แนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก ศูนย์ ถึง เก้า คัดได้เหลืออยู่แค่ สอง ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับ ย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็มาดูนิเคอิเช้านะครับผลออก ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ แปด ด้านล่างเนาะ ก็ เข้าที่เลขห้านะครับหกไม่มานะครับ ก็จับไปที่ หก หนึ่ง หก สอง นะครับ มันก็จะเข้าชุดนี้นะครับ ห้า หนึ่ง ชุดนี้ไม่เข้านะครับ ตัวประกอบเลขหนึ่ง แต่เป็นเน้นผิดตัวเนาะนะครับ ครับต่อที่นิเคอิบ่าย VIP นะครับบ่าย VIP ผลออก เก้า เจ็ด ศูนย์ สาม ศูนย์ นะครับก็เข้าสามยิงลูกตัวเน้นเนาะ ก็จับไปที่สามหกไม่มาเนาะมาสามศูนย์นะครับ ก็เข้าวิ่งรูดอย่างเดียวตัวเน้นนะครับ แล้วก็มาตามมาต่อนะสำหรับแนวทางนะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อย หกสิบแปด กับแนวทาง นิเคอิเช้า VIP แล้วก็ นิเคอิ บ่าย VIP นะครับ ก็ให้ สองแนวทางเนาะนะครับก็มาลุ้นกันต่อนะครับสำหรับแนวทาง ครับทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับแนวทางในหลุดผมก็ต้องขอโทษสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ เรามาดูนิเคอิเช้า VIP วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับวันนี้เลขเด่น เลขเด่นผมให้ที่เลข สี่กับเลขสอง ก็เน้นที่เลขสี่ อันนี้ต้องขออนุญาตใส่สีเดียวกันหมดเลยเนาะครับ ส่วนตัวประกบนะครับห้าหกเจ็ดนะครับ ห้าหกเจ็ดเป็นตัวประกบนะครับก็จับไปที่ สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดเนาะ ครับก็ไล่เลยนะครับ จะเป็น สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด ตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นให้ที่สี่หกนะครับ สามตัวนะครับสามตัวจับที่ ผมจับให้ที่ศูนย์สี่หก วันนี้ไม่มีสีตัดเนาะก็ใช้สีนี้ก่อน กลับไปกันต่อที่รอบบ่ายนะครับ รอบบ่ายเลขเด่น ได้เลขสี่กับเลขห้า กับรอบบ่ายได้สี่กับห้า ส่วนตัวประกบ มันได้ตัวเดียวกันเลยตัวประกบ เลขเด่นก็ได้ตัวเดียวมันจะออกตัวเดียวกันไหม ห้าหกเจ็ด นะครับบ่ายกับเช้ามันจะออกตัวเดียวกันไหม สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด ก็จับไปที่สี่เจ็ดนะครับรอบบ่าย สามตัวจับให้ที่เก้า สี่เจ็ดหรือเก้าเจ็ดสี่ก็ได้นะครับ วันนี้มันหาได้ตัวเดียวกันนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็ เก็บเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับเดือนสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ